ตอนนี้เรามาดูกันเลยนะครับใน Pivot Table เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ทำสรุปข้อมูลหรือรายงาน ส่วนสำคัญก็คือว่าตัวข้อมูลนะครับ ตัวข้อมูลเริ่มต้นที่เราจะเอาเข้ามาสร้าง Pivot Table เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีลักษณะยังไง สรุปข้อมูลจาก Pivot Table เนี่ยจะต้องมีรูปแบบเป็นตารางที่เรียกว่าเป็น Database หรือฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งก็คือที่เห็นอยู่ในตัวอย่างชีตแรกที่เห็นอยู่นี้ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อมูลฝ่ายบุคคลอะไรเงี้ยนะแยกเป็นคอลัมน์เลยนะครับ ลักษณะนี้คือลักษณะเป็นตารางนะครับอยู่ในชีตแรกเลย personal data อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตารางข้อมูลที่สามารถจะพร้อมนำไปใช้สร้าง pivot table เพื่อสรุปออกมาได้ รูปแบบที่ที่เห็นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า database นะครับ ก็คือเก็บข้อมูลรายละเอียดเนี่ยในลักษณะตารางที่แยกออกเป็นคอลัมน์ต่างๆอย่างเช่นอันนี้ก็จะมีคอลัมน์แรกลำดับนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ อายุวันเข้างาน ตำแหน่งแล้วก็เงินเดือน นะครับเป็นแบ่งเป็นคอลัมน์ไปนะครับ โดยมีชื่อคอลัมน์ที่แถวแรกเพียงแถวเดียวนะครับ แถวแรกเพียงแถวเดียวที่จะเป็นชื่อคอลัมน์นะครับ แล้วก็ห้ามไปไปใช้คำสั่ง merge cell นะครับ ไปรวมหลาย ๆ ช่องเป็นช่องเดียวที่เรียกว่า merge เนี่ยอันนี้ห้ามนะครับ ก็คือต้องกรอกข้อมูลลงไปในช่องเซลล์ตามปกติ อ่าอันนี้นะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอน การสร้าง pivot table นะครับ เพื่อสรุปข้อมูลตารางครับ ขั้นตอนเริ่มต้นไม่ยากเลย ให้เราคลิกไว้หนึ่งช่องนะครับ คลิกช่องใดก็ได้ในตารางเพียงช่องเดียวก็พอ นะครับ คลิกเพียงช่องเดียวนะฮะ ช่องเดียวนะครับ จากนั้นไปคลิกที่เมนู insert นะ คลิกที่ insert นะครับ ดูตามตำแหน่งตัวชี้เมาส์ผมได้เลยนะครับ เป็นวงกลมสีส้มๆเนี่ยนะครับ เห็นชัดเจน คลิกที่ insert แล้วก็เป็นคำสั่งแรกเลยนะครับ pivot table นะกดตรงตรงรูปไอคอนด้านบนได้เลยนะครับกดตรงไอคอนด้านบนก็จะขึ้นมาเป็นเป็นกรอบหน้าต่างตรงนี้นะครับ การที่เราคลิกไว้หนึ่งช่องภายในตารางเนี่ย มันจะกำหนด range ให้เองเห็นไหมครับ นี่คือช่องที่มันใช้ระบุชื่อ range หรือชื่อพื้นที่ของตารางข้อมูลเนี่ย มันจะกำหนดให้อัตโนมัติเลยนะครับนะอันนี้คือสำคัญคือคลิกเพียงช่องเดียวพอนะครับ คลิกเพียงช่องเดียวแล้วเลือกคำสั่ง insert pivot table มันก็จะกำหนด range ให้ถูกต้องอัตโนมัติ เราก็ไม่ต้องไปจัดการอะไรตรงนี้ จากนั้นมันก็จะมีตัวเลือกหรือ option ถัดลงมาเนี่ยนะครับ ว่าจะสร้าง pivot table ไว้ตรงไหน ซึ่งมันจะตั้งค่าเริ่มต้นไว้เนี่ยเป็น new worksheet เห็นไหมครับ หมายถึงว่ามันก็จะสร้างชีตใหม่นะสร้างชีตใหม่ขึ้นมาเลยสำหรับสร้าง pivot โดยเฉพาะ หรือเราบอกว่าเราจะให้ไปวางไว้ในชีตอื่นก็เราก็เลือกเป็น option เป็น existing worksheet ตรงนี้ก็ได้ครับแต่ว่าตรงนี้ผมขอใช้ตามเดิมนะ new worksheet เพราะว่าความจริงในการใช้งานจริงก็ควรจะแยกชีตไปเลย ตารางข้อมูลก็ชีตหนึ่งแล้วก็ตัว pivot table หรือรายงานก็แยกชีตไป เพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็น new worksheet เนี่ยตามเดิมไม่ต้องไปแก้ไขอะไร ก็กดโอเคด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เราจะได้ชีตใหม่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะมีพื้นที่เนี่ยนะครับสำหรับใช้ในการสร้าง pivot table ตามที่เห็นอยู่ครับทีนี้นะครับมันก็จะมี ส่วนที่เราจะนะครับเอามาใช้นะครับในการออกแบบนะครับ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับชื่อว่า Pivot Table Field ซึ่งมันก็จะมีนะครับพื้นที่นะครับมีพื้นที่ส่วนนะครับพื้นที่ในส่วนที่เป็นส่วนบนนะครับนะที่เห็นนะครับที่ผมวางเมาส์อยู่ส่วนบนมันก็จะเป็นอะไรครับเป็นชื่อคอลัมน์ของตารางข้อมูลเรานะไล่มาตั้งแต่คอลัมน์แรกลำดับชื่อนามสกุลอายุวันเข้างานตำแหน่งเงินเดือนมันก็คือ ชื่อคอลัมน์นะครับหรือเรียกว่า field ชื่อ field ก็ได้ชื่อคอลัมน์ตรงนี้เนี่ยมีไว้สำหรับให้เราใช้เมาส์ลากลงมาออกแบบสรุปข้อมูลนะครับโดยมันจะมีช่องแยกกันสี่ช่องด้านล่างนะครับที่ผมวางเมาส์ให้ดูก็มีช่องฟิลเตอร์นะครับชื่อช่องก็อยู่ด้านบนนะอันนี้คือชื่อช่องว่าช่องฟิลเตอร์เอาไว้ออกแบบตัวกรองข้อมูลในรายงานนะครับแล้วก็มีช่องคอลัมน์ช่อง row แล้วก็ช่อง value นะครับ ส่วนสำคัญก็คือช่อง value เนี่ยครับช่อง value เนี่ยมันก็จะใช้ในการคำนวณค่า เช่นสมมติอันเนี้ย เราอยากจะสร้างสรุปข้อมูลที่เป็นลักษณะยอดรวมเงินเดือนใช่ไหมอยากจะดูยอดรวมเงินเดือนแยกตามแต่ละตำแหน่งงานยอดรวมเงินเดือนแยกตามแต่ละตำแหน่งงานเนี่ยเราก็ลาก ลาก field เงินเดือนด้านบนเนี่ยลากมาใส่ที่ช่อง value ตรงนี้นะครับแล้วมันจะคำนวณค่าผลรวมให้ ไม่ต้องเขียนสูตรนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะผมคลิกที่ชื่อ field เงินเดือนตรงนี้นะครับกดปุ่มเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากมา วางลงในช่อง value นะมันก็จะคำนวณเป็น sum of เงินเดือนเนี่ยครับ ในช่อง value เนี่ยก็จะแสดงชื่อฟังก์ชันที่มันคำนวณให้ โดยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันได้อีกนะฮะเปลี่ยนได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ฟังก์ชันด้วยกัน แต่ว่าค่าเริ่มต้นเนี่ยโปรแกรมเขาจะกำหนดไว้ให้เป็นฟังก์ชัน sum หรือเป็นผลรวมก่อน แต่ว่าถ้าเราอยากจะมาเปลี่ยนฟังก์ชันที่หลังเนี่ยเรามากดเปลี่ยนฟังก์ชันได้อีกแต่ว่าเราต้องการอยากจะดูรวมเงินเดือนเนี่ย แยกตามตำแหน่งงานนะฮะเราก็ต้องเอา field ตำแหน่งงานเนี่ยมาใช้เพิ่มทีนี้เราก็ต้องลากมาเพิ่มนะอ่าเอาลากแต่นี่จะลากมาลงช่องไหนดูนะครับ เราต้องทำความเข้าใจว่าช่อง value เนี่ยมันมีหน้าที่คำนวณอย่างเดียวเช่นคำนวณผลรวมอะไรพวกนี้ แต่ถ้าจะเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นค่าเฉลี่ยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวทำได้นะครับที่เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูทีหลังอันนี้ใช้ใช้ตามค่าเริ่มต้นปกติมันจะคำนวณเป็นผลรวมให้แล้วแต่นี้เราจะเอาตำแหน่งงานเนี่ยมาสรุปนะครับเป็นเป็น description เนี่ยนะครับ เราก็จะลากมาลงที่ช่อง row ตรงนี้ก็ได้หรือช่องคอลัมน์ก็ได้นะสองช่องนี้ทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น label นะครับ เป็นตัวอธิบายรายละเอียดของตัวเลขที่คำนวณออกมา คำนวณออกมาเป็นผลรวมเนี่ยแต่อยากจะแตกออกมาตามผลรวมตามอะไรล่ะตามเงินเดือนตามอ่าตามตำแหน่งงานหรืออะไรเราก็ลากมาใส่นะครับผมก็จะลากตำแหน่งตรงนี้นะครับมาวางที่ช่อง row ตรงนี้ มันจะแตกเห็นไหมครับได้สรุปออกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรากลับมาที่ชีตข้อมูล personal data เนี่ยเราอยากจะสร้าง pivot table ไว้ด้านขวามือของตารางเลยนะครับจะได้ เช็คคำตอบหรืออะไรง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาเหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นในการคลิกไว้ในตารางหนึ่งช่องนะครับช่องเดียวนะครับช่องใดก็ได้ช่องเดียว แล้วก็กดคำสั่งในการสร้าง pivot นะครับ insert pivot table ขึ้นมาแล้วก็เรียกเป็น existing worksheet เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้ค่าเริ่มต้นมันเป็น new worksheet อันนี้ให้ดูอีกแบบหนึ่งคือ existing worksheet แต่นี้พอเราเลือกเป็น existing worksheet เนี่ยมันจะมีช่อง location เห็นไหมด้านล่าง location หมายถึงว่าตำแหน่งที่จะวาง pivot เราไม่ต้องพิมพ์นะใช้เมาส์คลิกเลือกเลย คือเราจะวางช่องไหนเราก็คลิกตรงนั้นนะครับเราอาจจะวางตรงไหนคลิกตรงนั้น อย่างเช่น เราจะวางตรงช่องนี้อ่าคลิกเมาส์ช่องนี้ ไอ สาม เนี่ยนะฮะเห็นไหมผมคลิกเมาส์ที่ช่อง ไอ สาม เนี่ยมันก็จะไปกรอกเป็น location ให้เอง ตามจุดที่คลิกเมาส์ แล้วก็กดโอเคด้านล่างเห็นไหมได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ pivot table ที่วางณตำแหน่งนั้นเลยเห็นนะทันนะครับอ่าไม่ทันบอกนะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถจะฟิลเตอร์โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า slicer ได้นะครับอ่าให้ดูไว้ก่อนอ่าอย่างฟิลเตอร์เนี่ยทำได้หลายหลายทางเลยนะฮะก็คือทางแรกก็คือฟิลเตอร์โดยใช้ฟิลเตอร์ที่หัวคอลัมน์ label นะเช่น row label เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ดอกดาวสามเหลี่ยมกดขึ้นมาก็สามารถที่ฟิลเตอร์ต่างๆได้ หรือจะเพิ่มฟิลเตอร์ขึ้นมาด้านบนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเช่นเมื่อกี้ตัวอย่างเราเพิ่มฟิลเตอร์ตามอายุเพิ่มด้านบน ก็ทำได้โดยการลาก field อายุมาวางที่ช่องฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับก็จะเกิดตัวฟิลเตอร์เพิ่มด้านบนเราเรียกว่า report filter นะครับ สามารถที่จะใช้กรองข้อมูลได้ครับ มีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้หลายวิธี แล้วก็มาดูวิธีหนึ่งคือฟิลเตอร์ด้วย slicer ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่สวยงามใช้งานง่ายนะครับ เหมาะกับการทำ report ประเภทพวก dashboard คือคลิกแล้วมันเปลี่ยนผลลัพธ์สะดวกนะครับตัวนี้ก็สร้างไม่ยากด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันก็มาที่ pivot table ตัวล่าสุดเมื่อกี้ที่ทำไว้นะครับ คลิกไว้หนึ่งช่องนะครับเราก็มากดที่ pivot table analyze นะครับต้องใช้คำสั่งตัวนี้ pivot table analyze แล้วก็จะมีคำสั่งตรงนี้ครับ insert slicer ตัวนี้ก็จะเป็นสร้างตัวฟิลเตอร์หรือตัวกรองข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะครับกดเข้าไปที่คำว่า insert slicer เนี่ยจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาสำหรับให้เราเลือก field ที่จะนำมาสร้างเป็น slicer ครับสมมติผมเอาเอาตำแหน่งนะครับ จะเลือกหลาย field ก็ได้นะ เลือกมากกว่าหนึ่ง field ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ข้อมูลเราก็เอา field เดียวพอตำแหน่งเนี่ยนะครับคลิกเช็คถูกเลือกมาแล้วก็กดโอเคด้านล่างครับเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า slicer หน้าตาอย่างเงี้ยครับเป็นคล้ายๆหน้าต่างที่ที่ลากย้ายได้เห็นไหมแล้วก็คือถ้าเกิดเราจะเอามาทำเป็นเป็นชาร์ตเป็นกราฟก็ได้นะ ถ้าเราสร้างกราฟจาก pivot เนี่ยก็จะเรียกว่า pivot chart นะครับเดี๋ยวมาลองดูเลยตัวอย่างนี้เลย สมมุติว่าเอามาทำเป็นชาร์ตด้วย เพราะว่าถ้าดูเป็นกราฟเป็นชาร์ตอะไรเนี่ยมันจะดูเข้าใจง่ายกว่า เหมาะในการ present มากกว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คลิกไว้ตัวนี้คลิกไว้หนึ่งช่องพอแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งนี่ครับ pivot table Analyze นะครับ Pivot Table Analyze จะมีคำสั่งชื่อ Pivot Chart ตรงนี้ นี่ครับก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างให้เลือกประเภทของชาร์ตต่างๆได้ครบทุกแบบเลยนะครับ จะมีประเภทหลักคอลัมน์นะครับก็มีชนิดย่อย มีคอลัมน์ธรรมดาคอลัมน์แบบ stack ซ้อนกันแบบสามมิติอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเอาแบบกราฟเส้นก็คลิกที่ลายก็จะมีกราฟเส้นประเภทต่างๆให้เลือกนะมีภาพตัวอย่างให้ดูด้วยก็ง่ายเลยครับสมมติเอาแบบง่ายๆก็เอาแบบแท่งธรรมดาคอลัมน์เนี่ยนะครับ แบบแรกเลย ก็กดเลือกไปแล้วก็คลิกโอเค ข้างล่าง แค่นี้เองนะครับเราก็จะได้กราฟออกมา กราฟตัวนี้สร้างจาก Pivot Table เนี่ยก็จะเรียกว่า Pivot Chart นะครับ Pivot Chart เพราะว่ามันจะต่างจากชาร์ตปกติคือมันจะมีคุณสมบัติแบบ Pivot Table ติดมาด้วยครับ สังเกตเห็นไหมครับปรับเปลี่ยนไปมาได้นะนี่ก็เป็นแบบฝึกหัดทบทวนนะครับ ผมนี่เฉลยเป็นรูปภาพแปะไว้เหมือนอย่างลากดูได้ ก็เราออกแบบปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ดูเฉลยจากแต่ละตัวอย่าง สามารถจะไปฝึกทบทวนเล่นเองได้ แบบฝึกหัดเก็บเอาไว้ทบทวนได้